ใครจะดม
แล้ว แล้วถ้าเขาดมเราให้เขาพันหนึ่งแต่เราไม่ต้องบอกเขานะว่าเรามีตังค์ให้เขา
อ่า
บอกน้องกล้าดมรักแร้พี่ป่ะ
อ่า
มึงใครคนไม่รู้จักไม่รู้เกมเลยแล้วอยู่ๆเดินมาพี่พี่กล้าดมรักแร้หนูป่ะ
เราวัดทั้งความกล้าเขา
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เราวัดทั้งความหอมของครีมเรา
เออ
พี่คะพี่คะรบกวนนิดนึงได้ไหมคะ พี่กล้าดมรักแร้หนูไหมคะ
กล้า
เฮ้ยพี่เขาบอกว่ากล้างั้นเรามา
หอมค่ะ
ฮะ
หอมค่ะ
พี่เป็นคนที่กล้าหาญมาก เราไม่รู้จักกันแต่พี่กล้าดมรักแร้จ๋าอ้าวตามคำสัญญารับไปเลยหนึ่งพันบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ อ เอาไปค่ะ พี่คะพี่คะ
ค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
นี่แสดงว่ารู้จักน้องช่วยดมรักแร้พี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้ได้
เฮ้ยพร้อมยังน้องอิง
ค่ะ
นับหนึ่งสองสามฟุบเขาชิดเลยอ่ะ
มันหอมหอมอ่ะ
ใครที่กล้าดมรักแร้พี่ รับไปเลยหนึ่งพันบาท
ขอบคุณค่ะ
เอ อ
เนี่ยกูบอกแล้ว เชื่อดิ ยังไงก็มีคนดม
ทำไมอ่ะทำไมเธอมั่นใจวะ มันมีคนกล้าจริงบอกไม่น่าเชื่อ
หอมตั้งแต่ยังไม่ยกแขนเลยบ้าบอใครจะไม่ไม่ดมเขาดมหมดเลยมันหอม
ที่รัก เอ้า
เออ
มาแนวข้างรัก
เออ
ไม่เกี่ยว กูพูดถึงครีม นี่หอมมากนะครับ anti dark
เพราะ เออเออใจเย็น
หอม
แต่ตาเลยอะตั้ง
หอมจนยั้งใจไม่อยู่เห็นปะ
เอา
จริงๆแต่มันหอมจริง anti dark มันไม่ได้ช่วยแค่ขาว มันช่วยดับเหงื่อดับกลิ่นด้วย
อ่า
ถ้าไม่มั่นใจเราไม่กล้ามาทำคอนเทนต์นี้ที่นี่หรอก
อ่าก็ถูก
เข้าใจปะคนเจอตัวจริงตั้งเยอะ ลองถามคนอื่นก็ได้ว่าเจอตัวจริงจ๋าสรุปแล้วมันขาวมันหอมจริงไหมเนี่ยหนูมั่นใจตัวเองมากขึ้นเลยนะ
ควรลดความมั่นใจลงบ้าง